بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบนะครับกับพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแฟนเพจบ้านอันเกาซับ151เราคือญะมาอะห์คนสองทุกท่านเลยนะครับพี่น้องติดตามผมมาตลอดระยะเวลา4ปีตอนนี้ถึงตอนที่ 1426 ไม่เคยเลยครับที่เราจะแยกจากกันนะผมไม่อยู่ผมก็อัดเทปไว้ผมไปต่างประเทศผมก็อัดเทปไว้นะครับเพื่อให้เราได้พบกันทุกวันนะครับก็ไม่ตอนแรกก็ไม่เคยคิดเราจะทำได้แต่พอทำไปมันก็มีเรื่องที่จะมาคุยโดยเฉพาะเรื่องฮาลาลเนี่ยเราคุยกันได้เกือบ2เดือนเดือนกว่าๆเลยพี่น้องประเด็นเล็กๆๆๆเพราะอะไรครับเพราะมันเกิดจากการใส่ร้ายป้ายสีจากการโกหกจากการไม่เข้าใจจากการติดลมกับเรื่องเก่าๆนะครับผมเองอยู่ในแวดวงฮาลาลมาเกือบ30ปีทุกแง่ทุกมุมก็จะมานำเสนอพี่น้องยังสงสัยตรงไหนที่ ผมยังไม่ได้นำเสนอพี่น้องก็ขอมาได้เขียนมาเลยส่งมาเลยนะครับวันนี้ตรงกับวันอังคารแล้วครับพี่น้องวันอังคารที่21นะฮะพฤษภาคมในปฏิทินอิสลามวันนี้12นะครับซุลกอดะห์พี่น้องครับพอหมดซุลกอดะห์เราจะมารุกกันเรื่องซุลฮิจญะห์แล้วนะฮะวันนี้พี่น้องตรงกับวันเราในตอนที่ 1426 ในหัวข้อการตรวจสอบและรับรอง การขอรับรองฮาลาลอยู่ดีมาเสียเงินรับรองเลยไม่ได้พี่น้องมันต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบอย่างละเอียด นะครับตั้งแต่กระบวนการเริ่มขอไปจนถึงออกใบรับรองออกเครื่องหมายใช้เวลา2เดือน60วัน 60วันเพราะฉะนั้นนี่คือการขอใหม่แต่ไปขอต่ออายุพี่น้องก็รีบมายื่นโรงงานเขาจะมายื่นก่อนเลยเพื่อที่จะไม่ให้มันขาดอายุ นะครับแต่ถ้าเกิน60วันนะฮะโดยสถานประกอบการเนี่ยเขาทำทุกอย่างถูกต้องแล้วเกิน60วันองค์กรศาสนาต้องรับผิดชอบ นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่มันมีปัญหาไม่ตรงเนื่องจากองค์กรศาสนาขาดเอกสารนะฮะวัตถุดิบอันนี้ยังไม่มีใบรับรองฮาลาลแต่ตรงนั้นยังไม่ได้แก้ไขการล้างน้ำยังน้ำฉีดไม่แรงก็ยังไม่แก้ไขก็จะเริ่มนับหนึ่งใหม่ นะฮะก็อย่างที่พูดไปแล้วการขอรับรองฮาลาลก็คือหนึ่งเลยนะครับแสดงความจำนงและทำความเข้าใจว่าสถานประกอบการของเราผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันมีอะไรล่อแหลมบ้างถ้าเคลียร์ตรงนี้เรียบร้อยก็เปิดอบรมและเอาทุกภาคส่วนมาอบรมถามไถ่กันในการอบรม1วันเต็มๆหลังจากนั้นก็พร้อมแล้วพออบรมแล้วรู้ก็มายื่นนะครับอันนี้เขาเรียกการยื่นขอเพื่อขออะไรครับขอให้มีการตรวจสอบพอทุกสิ่งทุกอย่างครบเอกสารครบเขาก็จะนัดวันตรวจสอบวันนั้นตรวจสอบก็จะมี1เลยนักศาสนา1คนฟูไซ1คนและอีก2คนจะเป็นคนจดคนอะไรก็ว่าไป 3-4 คนไปตรวจนะครับไปตรวจพอไปตรวจปุ๊บทางโรงงานก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่มีผู้บริหารมานั่งคุยกันอย่างน้อยเป็นชั่วโมงเลยครับและเข้าสู่กระบวนการไปดูซิวัตถุดิบส่วนผสมมาอย่างไรอันนี้นี่ตรวจสอบนะฮะพอมาอย่างไรเขาเก็บที่ไหนไปสู่กระบวนการผลิตอย่างไงล้างทำความสะอาดอย่างไรเครื่องไม้เครื่องมือสะอาดไหมท่อเทอโรงงานนะครับแล้วก็หลังจากนั้นพอผลิตเสร็จเก็บที่ไหนเอาออกไปขายที่ไหน นะครับไอ้นั่นขบวนการแล้วพอเสร็จตรงนี้คณะตรวจก็จะนำเรื่องทั้งหมดนี้หลังมานำเสนอนะครับสรุปมานำเสนอให้กับคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนั้นๆหรือกรรมการกลางนั้นได้พิจารณาคนไปตรวจก็จะต้องมาชี้แจงนะฮะมาชี้แจงพอพิจารณานี่ขอใหม่ถ้าขอต่ออายุจะง่ายกว่านี้นะครับพอชี้แจงเสร็จเห็นก็ควรอนุมัตินะฮะอนุมัติก็คือการรับรองว่าสถานประกอบการแห่งนี้นะครับมีกระบวนการผลิตทุกสิ่งทุกอย่างถูกต้องตามหลักการก็จะมีการรับรองพอหลังจากรับรองเสร็จนะฮะโรงงานก็จะเอาการรับรองเนี่ยมาขอใช้เครื่องหมายจากคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย โดยมีการจ่ายเงินนะครับตั้งแต่การเริ่มขอก็จะจ่ายเงินนะอย่างที่ผมบอกอ่ะ 10,000 15,000 หรือ 20,000 แล้วแต่กรณีว่าเราเป็นโรงงานเล็กกลางหรือใหญ่และพอได้รับการรับรองเสร็จนะเขาก็จะมีการกำกับดูแลเข้าไปให้คำปรึกษาหรือไปตรวจสุ่มตรวจทุกเดือนเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนละครั้งตรงนี้เขาเรียกว่าที่ปรึกษาก็จะต้องจ่ายให้ที่ปรึกษานั้นนะครับเดือนละ 2,000 2,000 2,000 สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับคือกระบวนการขอตรวจสอบแล้วก็รับรองก็เป็นอันสิ้นสุดกระบวนการสิ้นสุดกระบวนการครับนะฮะและปีหน้าก็จะเข้าสู่กระบวนการนี้ใหม่เลยนะครับเข้าใหม่เลยและถ้าระหว่างปีมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสถานประกอบการก็จะแจ้งกับคนที่มากำกับดูแลหรือสถานประกอบการก็จะแจ้งมาที่สำนักงานของจังหวัดนั้นๆแล้วก็นะครับมาแจ้งว่าฉันเปลี่ยนส่วนผสมนี้นะฉันเปลี่ยนอย่างนั้นอย่างนี้และทางนี้ก็จะจดบันทึกไว้พอไปตรวจปีหน้าที่ปรึกษาก็จะเข้าไปดูให้ที่ปรึกษาที่เข้าไปรายเดือนก็จะไปดูว่าเป็นไปตามที่โรงงานแจ้งหรือไม่ ทั้งหลายทั้งปวงต่างๆเหล่านี้นะครับคือขั้นตอนในการตรวจสอบรับรองฮาลาลซึ่งจะต้องอยู่ภายในระยะเวลาไม่เกิน60วันและเมื่อขอได้รับการรับรองแล้วการต่ออายุก็จะง่ายขึ้นนะครับเพราะโรงงานพวกนี้เนี่ยเวลาเขาจะเปลี่ยนวัตถุดิบส่วนผสมวิธีการเนี่ยมันมีเงื่อนไขไม่ใช่อยู่ดีๆเขาจะเปลี่ยนเลยเขาจะเปลี่ยนน้ำมันสักอย่างน้ำตาลสักอย่างนึงเนี่ยเพราะพวกนี้เขามี credit term ในการซื้อสินค้าระยะยาวพอจะเปลี่ยนอะไรเนี่ยก็ต้องแจ้งเรานะครับทั้งหลายทั้งปวงต่างๆเหล่านี้ก็อยากจะให้พี่น้องได้กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราได้รับรู้รับทราบนะครับก็จะได้เล่ากันต่อไปอย่าไปติดลมนั่งเทียนพูดนั่งเทียนเขียนนะครับก็วันนี้จากลาพี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์